วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันที่ 30 ตุลาคม ถึง 8 พฤศจิกายน 2565 นี้ ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ณ สนามกีฬาห้วยขวาง ชม ชิมช็อป สินค้าราคาถูกจากโรงงาน เสื้อผ้า gift shop ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ถนนคนเดิน สินค้าหลากหลาย ทุกค่ำคืน ชมดนตรี ศิลปินรับเชิญ หนุ่มหล่อสาวสวย พร้อมแดนเซอร์เต็มวง
ยอมขอตาดำเพราะตามันหันไปเห็นชัดเธอตอนอยากงอกว่านอนระมือถือกำนอนกอดหมอนเสือ เรามันช่างวันว่าฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนอยากขอกว่านอนระมือถือกำนอนกอดหมอนเสือ ทุกวันยันเช้าละตื่นมาก็มันนั้นจะบ่ายสองมาก่อนจะมีสาวร้องก็ไรร้อมตอนนี้นะร้อนที่พ่อมีเธอระแวงคงไม่ได้บ้างที่ก็มีเบอร์คิดถึงเชียงรายเป็นจ้าเป็นตอนบางที่คิดถึงสกลนครแล้วก็อย่าพึ่งงอนนะครับเชียงใหม่อย่าพึ่งมีใครนะครับเมืองเลยคิดถึงนะครับคนเก่งของพี่
อย่าลืมวันที่ 30 ตุลาคม ถึง 8 พฤศจิกายน 2565 นี้ ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ณ สนามกีฬาห้วยขวาง ชมชิมช็อปถนนคนเดิน สินค้าหลากหลาย ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ทุกค่ำคืน ชมดนตรี ศิลปินรับเชิญ หนุ่มหล่อสาวสวย พร้อมแดนเซอร์เต็มวง แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
จะตายเพราะคิดถึงเธอตอนแต่ขอกว่านอนระมือถือกล่อมนอนกอดหมอนเสือ